กำลังตากแดดไว้เนเาสนเส็ดจุลินทรีสังเคราะห์แสงพันไปลำมือหนึ่งมือหนึ่ง,อ,งอันนี้อันนี้จะเป็นนำนำใดนำมาดานส่วนตัวน,นี้จะเป็น นาน้นองแอดเอามาสามสามบมอร์ดนำสามเหลงอันนี้จะไม่นำคล้องนำคล้องกางตาเก๋ไก๋คืนหนึ่งแล้วมูวัดจะเป็นหรบอก่าแบบอามาดาต่วน าหามือพันไปเนาะรูเพล่าหามือพันไปซีกระเืิมเปลี่ยน